สวัสดีค่ะคุณเมย์นะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณเมย์มารับรถที่สั่งจองไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ คุณเมย์จะรับเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมดีคะ
เป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ ใหม่รบกวนขอใบจองของคุณเมย์ได้นะคะ วันนี้คุณเมย์มารับรถยนต์ MG ZS รุ่น X นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปตรวจเช็ครถยนต์กันข้างหน้านะคะ
ได้ค่ะ
รถยนต์คันนี้คือ MG ZS รุ่น X ที่คุณเมย์จองถูกต้องนะคะ รถยนต์ของเรานะคะ จะผ่านการตรวจสอบทั้งหมด 3 ขั้นตอนค่ะ 1. จากโรงงานนะคะ 2. จากช่าง PDI ค่ะ 3. จากที่ปรึกษาการขายคือใหม่เองค่ะ ใหม่ขออนุญาต switch on เปิดไฟ รอบคันนะคะ ไฟหน้าไฟ daytime ทั้งสองด้านติดนะคะ ไฟกระจกข้างติดนะคะ ไฟด้านท้ายทั้งสองด้านติดนะคะ ไฟกระจกซ้ายติดนะคะ ใหม่ขออนุญาตปิดไฟนะคะ อนุญาตแนะนำวิธีการใช้ลูกกุญแจนะคะ ลูกกุญแจรถ MG ของเรานะคะ จะใช้ได้ทั้งหมด 2 ระบบค่ะแบบ smart key สามารถกดได้ที่ลูกกุญแจนะคะ แล้วก็ keyless นะคะ สามารถกดปิดได้ ในระยะไม่เกิน 1.5 เมตรนะคะ เปิดรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คลมยางนะคะ เชิญคุณเมย์นั่ง ใหม่ขออนุญาตไปนั่งข้างๆคุณเมย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุด push start นะคะสำหรับสตาร์ทรถยนต์ค่ะ เชิญคุณเมย์สตาร์ทรถนะคะ แตะเบรกสตาร์ทรถ ค่ะ รบกวนคุณเมย์ใส่เกียร์ถอยค่ะ กล้อง 360 ติดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นการระบบไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะปัดขึ้นปัดลง ส่วนไฟหน้านะคะ สามารถตั้งค่าได้ค่ะ ว่าจะเป็นไฟต่ำไฟสูง แต่ตอนนี้ของเราตั้งอยู่ที่ออโต้นะคะ ก้านนี้นะคะจะเป็นก้านระบบ Cruise Control ค่ะ ถ้าลูกค้าดันเข้าหาตัวเองเนี่ยค่ะ คือการตั้งค่า Cruise Control ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นชุดปัดก้านปัดน้ำฝนนะคะ เราสามารถตั้งค่าความหน่วงของก้านปัดได้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะปรับได้ทั้งหมด 2 ทิศทางค่ะ คือขึ้นและก็ลง ส่วน ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม ควบคุมหน้าจอดิจิตอลนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอของเครื่องเสียงนะคะ มือของคุณเมย์นะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดปรับกระจกมองข้างนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดปรับ ไฟหน้านะคะ
ค่ะ
ด้านล่างนะคะ จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นจุดเปิดฝาน้ำมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อก เปิดปิดประตูนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดกระจกรถยนต์นะคะ พร้อมล็อกกระจกรถยนต์ค่ะ
ค่ะ
เบาะของเรานะคะ จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ
ค่ะ
สำหรับเปิดหลังคา panoramic sunroof นะคะ ตรงนี้สำหรับเปิดม่านนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเปิดหลังคา panoramic sunroof ค่ะ ตรงนี้ปิดนะคะ ตรงนี้ปิดค่ะ ไฟตรงนี้เป็นไฟห้องผู้โดยสารนะคะ ติดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ติดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ สัมผัสขนาด 10 นิ้วค่ะ สามารถดูแผนที่ได้นะคะ ปรับลมแอร์ได้ค่ะ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะคะ แล้วก็สามารถดูสภาพอากาศของวันนี้ได้ค่ะ หรือว่าระบบ ฟังเพลงนะคะ หรือลูกเล่นต่างๆ สามารถสัมผัสผ่านหน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Home นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงขณะลูกค้าฟังเพลงค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับลมแอร์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นช่อง USB นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องไฟขนาด 12 โวลต์ค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับ ตั้ง ขณะขับรถลงทางลาดชันค่ะ ตรงนี้จะกด เปิดดูกล้อง 360 องศาได้ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็น auto brake hold นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้เป็นช่องวางแก้วนะคะ ตรงนี้เป็น ช่องเก็บสัมภาระนะคะ
ค่ะ
ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดล็อกเด็กนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นจุด ISOFIX นะคะสำหรับติดตั้งคาร์ซีทค่ะ เบาะของเรานะคะจะพับได้แบบ 40-60 ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นช่อง USB ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของ ด้านท้ายของเรานะคะตรงของเราเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 จุดนะคะ ใหม่จะสอนวิธีการเปิดประตูด้านท้ายค่ะ วิธีการเปิดนะคะ เปิดที่โลโก้ MG นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ไฟห้องสัมภาระติดนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นช่องเก็บชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ใหม่ขออนุญาตสอนวิธีการปิดประตูนะคะ คุณเมย์ดึงตรงนี้ลงมา แล้วก็ปิดลงเลย โดยสารตอนหน้านะคะคุณเมย์ จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด 6 จุดนะคะ คือด้านหน้า 2 จุดค่ะ ด้านข้าง 2 จุด แล้วก็ม่าน 2 จุดนะคะ เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาสิ่งของวางไว้ด้านหน้านะคะ เพราะว่ามันจะทำเวลาแอร์แบ็กทำงานนะคะ มันจะทำให้สิ่งของกระเด็นเข้าตัวลูกค้าทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องเก็บของนะคะ วิธีการเปิดฝากระโปรงรถยนต์นะคะ เราเปิดจากด้านในแล้วนะคะ คุณเมย์ มันจะมีสลักนะคะ ให้คุณเมย์ดันไปที่ขวามือค่ะ แล้วก็ยกกระโปรงขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีก้านค้ำนะคะ คุณเมย์ดึงมาแล้วก็มาล็อกที่ ตรงนี้ได้เลย น้ำมันเบรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะคะ น้ำจะต้องไม่ต่ำกว่าระดับมิลนะคะ ถ้าคุณเมย์คิดว่ามีปัญหา เอามาให้ช่างตรวจสอบให้ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำปัดน้ำฝน คุณเมย์สามารถเติมได้เลยนะคะ จะสอนวิธีการปิดฝากระโปรงนะคะ คุณเมย์ดึงก้านลงนะคะ แล้วก็เก็บตรงนี้ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เราจะเว้นไว้ประมาณ 1 ฝ่ามือนะคะ แล้วก็ปล่อยลง เรียบร้อยค่ะ ที่เราไปตรวจสอบรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเมย์ ใหม่รบกวนคุณเมย์ตรวจสอบ อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อให้ใหม่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสมุดป้ายแดงนะคะ ถ้าคุณเมย์เดินทางออกต่างจังหวัดอะค่ะ คุณเมย์สามารถลงรายการการใช้รถด้วยดินสอได้เลยนะคะ ในนี้จะมีลูกกุญแจ สำรองให้คุณเมย์อีกดอกนึงนะคะ พร้อมนามบัตรของผู้จัดการฝ่ายขายและก็ผู้จัดการศูนย์บริการนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น สมุด การรับประกันรถยนต์นะคะ รถยนต์ของคุณเมย์ MG ZS รุ่น X จะรับประกันอยู่ที่ 4 ปีหรือ 120,000 กิโลนะคะ การรับประกันแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ส่วนยางจะรับประกันอยู่ที่ 2 ปีหรือ 50,000 กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ การเข้าเช็คระยะนะคะ จะต้องเข้าเช็ค10,000 กิโลหรือ 6 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ในสมุดนี้จะมีคูปองการเข้าเช็คระยะให้คุณเมย์นะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นสมุดคู่มือการใช้รถยนต์นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณเมย์ไปถ่ายรูปส่งมอบรถยนต์นะคะ
ตอนนี้เราถ่ายรูปส่งมอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณเมย์ไปขออนุญาตแนะนำนะคะ คุณมิ้นค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ คุณเต้นะคะ ผู้จัดการศูนย์บริการค่ะ